ที่วันนี้ได้มาสำรวจพื้นที่ในเรื่องของปราสาทจอมพระนะครับเพื่อเราปรับปรุงเพื่อเป็นแหล่งท่องเที่ยวก็เ,เลยคุยกันว่าเดี๋ยวเราจะลองเอาบของเรานี่มามามาเอาหินที่เหลือนี่ลองประกอบอีกสักนิดหนึ่งเพราะปราสาทเก่าแก่นี้เป็นจุดศูนย์รวมใจของชาวเภอจอมพระจะเป็นอีกหนึ่งแหล่งนะครับที่ของพี่น้องชาวสุรินทร์นะครับจะได้มาเป็นการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมอีกแหล่งหนึ่งครับ แล้วก็เป็นประสาทที่มีความศักดิ์สิทธิ์อยู่ ต้นนะครับวันนี้นะครับพี่น้องในชาวอำเภอจอมพระก็ได้มา,าต้อนรับนะครับท่านผอ,อ,อของกรมศิลปากรนะครับผอ,อ,อสำนักสิทธ์นะครับของทางโคราชที่วันนี้ได้มาสำรวจพื้นที่ในเรื่องของปราสาทจอมพระนะครับซึ่งพี่น้องประชาชนชาวอำเภอจอมพระเนี่ยให้ความสนใจเนื่องจากเป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกแหล่งหนึ่งที่ขาดการดูแลมาอย่างยาวนานนะครับ วัดนี้มีนะกัดโขงมีอะไรเป็นไม่แน่ใจเพราะทักทงเป็นเซ็นเตอร์เหรอครับเป็นดิเซ็นเตอร์ที่เขาทำที่ทีไม่รับพระอยู่ตรงนี้เหรออยู่ตอนนพระรักปราสาทต้องพระเป็นปราสาทเก่าแก่ เราได้ปรับปรุงมาแล้วแต่ว่าปรับปรุงแล้วก็เขาก็มันไม่สิ้นสุดเราเหลือเห็นเหลืออะไรเยอะแยะเราก็เลยบอกว่าไปติดให้ให้ท่านสสคุณากรไปช่วยประสานให้มาวันนี้ก็ท่านพอ,อ,อก็ได้ทางกรมศิลก็ได้ส่งผอ,อ,อมาดูแล้วก็เพื่อเราปรับปรุงเพื่อเป็นแหล่งท่องเที่ยว นําเรียนท่านว่า,าจริงๆอําเภอจอมพราเนี่ยมีวัดนะครับที่เป็นที่อของคนจอมพราเนี่ยเขานิยมเป็นศูนย์ใช่ตั้งแต่อดีตการแต่ว่าไม่ได้รับการพัฒนาแล้วก็ผ่านมาเนี่ยมันมองเห็นแล้วลคือคร <วน S 3> ใช่มันมันมันไม่ได้ถูกตัดโบนนะครับเราก็เลยบอกว่าเห็นความสําคัญของมันคือเราอยากจะให้มีการบูรณะเพิ่มเติมเพื่อที่ให้มันเป็น วัฒนธรรมเชิงการท่องเที่ยวเพราะว่าเป็นสิ่งที่คนผ่านไปผ่านมาอยู่ใกล้เมืองนะครับแล้วก็แล้วก็ถ้าคนผ่านไปผ่านมาเนี่ยก็จะได้แวะเพราะจุดที่จอมระเนี่ยเป็นจุดที่น่าสนใจจุดหนึ่งเพราะว่าความเป็นมาของภาษาเนี่ยก็เป็นที่น่าสนใจเราบูรณะไปช่วงหนึ่งแล้วนะฮะแล้วตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวทางสำนักคือเนื่องจากปีห 65เนี่ยเราไม่ได้งบประมาณเลยไม่มีไม่มีงบลงทุนเลยนะครับเพราะบรนโดนตัดหมดก็เลยเหลือแต่งบของสํานักเองก็เลยคุยกันว่าเดี๋ยวเราจะลองเอางบของเราเองมามาเาเอาหินที่เหลือเนี่ยทดลองประกอบอีกสักนิดหนึ่งนะฮะเพราะว่าที่เขาทราบข้อมูลเดิมเนี่ยเหมือนกับว่าตอนที่ได้งบมาทำเขาที่แล้วเนี่ยเหมือนกับงบมันมามันมันทำตามจำนวนเงินที่ได้นะครับมันก็เลยรู้สึกว่าเห็นเขาบอกมันมีหินเหลือเยอะ วันนี้นะครับพี่น้องในชาวอำเภอจอมพระก็ได้มาต้อนรับนะครับท่านผอ,อของกรมศริลปากรนะครับผอ,อสำนักสิทธ์นะครับของทางโคราชที่วันนี้ได้มาสำรวจพื้นที่ในเรื่องของปราสาทจอมพระนะครับซึ่งพี่น้องประชาชนชาวอำเภอจอมพระเนี่ยให้ความสนใจเนื่องจากเป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกแหล่งหนึ่งที่ขาดการดูแลมาอย่างยาวนานนะครับวันนี้ก็เลยได้ เชิญท่านผอ,อ,อสำนักรับมาลงพื้นที่เพื่อมาสํารวจว่าเหตุว่าสถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้นะครับจะถูกมาบูรณะอย่างไรแบบไหนนะครับเพราะว่าจะเป็นอีกหนึ่งแหล่งนะครับที่ของพี่น้องชาวสุลินนะครับจะได้มาเป็นการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมอีกแหล่งหนึ่งครับเพราะปราสาทเก่าแก่นี้เป็นจุดศูนย์รวมใจของชาวอำเภอจอมพระแล้วก็เป็นปราสาทที่ มีความศักดิ์สิทธิ์อยู่สำหรับอำเภอจอมพระเราก็เป็นแหลง่งท่องเที่ยวแหล่งหนึ่งที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์วัดวัด,วดเราเป็นวัดป่าจอมพระอยู่ในปราสาทอยู่อยู่ที่บริเวณปราสาทจอมพระเป็นวัดเก่าแก่วัดของเรามีชื่อมีเสียงมาแต่นานกับก็ขอ เขาเรียนเชิญท่านที่ได้ผ่านไปผ่านมามาแวะเยี่ยมมาแวะเที่ยวแล้วมาดูประวัติศาสตร์ของปราสาทอันนี้